กระผมนายสันตินันตสุวรรณจัดหางานจังหวัดภูเก็ต ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ต ท่านสุพจน์รอดเรืองณหนองคายเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันนัดพบแรงงาน Phuket Job Fair สองพันยี่สิบ ในวันนี้ สำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ตได้จัดโครงการนัดพบแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้ชื่องานวันนัดพบแรงงาน Phuket Job Fair สองพันยี่สิบ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สมัครงานได้เลือกตำแหน่งงานที่ตรงกับความรู้ ความสามารถ และความถนัดของตนเอง และสมัครงานกับนายจ้างสถานประกอบการได้เป็นจำนวนมากในคราวเดียวกัน ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวก และเป็นการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของนายจ้างสถานประกอบการที่จะประสงค์ที่จะหาคนไปทำงาน ส่งเสริมการจ้างงาน ช่วยลดปัญหาการว่างงานและการขาดแคลนแรงงาน และเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับผู้ที่ต้องการหางานทำได้รับข้อได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารของตำแหน่งงาน และความต้องการของตลาดตลาดแรงงานที่ง่ายและสะดวกมากขึ้น การจัดงานในวันนี้มีกิจกรรมต่างๆ ที่จัดไว้เพื่อให้บริการผู้มาร่วมงานดังนี้ หนึ่ง กิจการรับสมัครงานทุกวุฒิการศึกษา สอง ได้มีโอกาสสัมภาษณ์งานกับนายจ้างโดยตรงจำนวน สามสิบ แห่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ ตำแหน่ง จำนวน หกร้อยเก้า อัตรา สาม ประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่างในจังหวัดภูเก็ต
ข้ามสะพานลอยเซ็นทรัลมาเลยครับข้ามจากสะพานลอยเซ็นทรัล
หนึ่งร้อยสามสิบห้าตำแหน่ง
มาฝั่งตรงข้ามนะครับ
จำนวน หนึ่งพันยี่สิบแปดอัตรา
ที่เป็นบ้านแอนด์บียอนที่เป็น เอ่อโฮมโปรครับ
สี่ประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่างจังหวัดใกล้เคียง
ข้ามมาปุ๊บก็ถึงเลยครับ แล้วก็
ประกอบด้วยจังหวัดพังงากระบี่สุราษฎร์ธานี
สังเกตง่ายๆตอนนี้ถ้า ข้ามจากเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ
ระนองนครศรีธรรมราช
ตรง เอ่อตรงที่ข้างหน้ามันเป็นอุโมงค์ทางออกครับ
และจังหวัดสงขลา จำนวน
มองง่ายๆครับตอนนี้
หนึ่งร้อยสี่สิบสองตำแหน่ง
มองจากเซ็นทรัลมานี่จะเห็นว่าคนมายืนออข้างหน้าเยอะมากครับแล้วก็รถติด
จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบห้าอัตรา
มากๆเลยตอนนี้นะครับ ตรงทางเข้า
ห้า จัดนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ประกอบด้วยการให้คำปรึกษาตามภารกิจของแต่ละหน่วยงาน
โฮมโปรนะครับตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับตรงที่ปากทางอุโมงค์เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในสังกัด สำนักงานแรงงานจังหวัด
ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลตรง
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานงานจังหวัด
เอ่อ คาเฟ่
สำนักงานประกันสังคม
ที่มันมีคาเฟ่มี
จังหวัด และสถาบันพัฒนา
โฮมโปรครับ
ฝีมือแรงงาน
ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัล
ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ต ซึ่งในวันนี้ได้มีการสนับสนุนการสาธิตอาชีพอิสระ อาทิเช่น บาร์เทนเดอร์ การทำปอเปี๊ยะสด และบริการตัดผมฟรี โดยการจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมือในการจัดงานอย่างดียิ่ง
จะบอกว่ามาตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่าคนเป็นพันเลยนะครับ
จากบ้านแอนด์บียอนด์ภูเก็ต ในการให้ความอนุเคราะห์
ทั้งข้างนอกข้างในนะครับข้างนอกที่ยังไม่ได้เข้ามาก็เยอะนะครับ
สถานที่ รวมทั้ง นายจ้าง
ข้างในนี่ก็
สถานประกอบการทั้ง
แล้วแบบ
สามสิบแห่ง
น่าจะแบบไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อยคนนะ
ที่ได้ มีการแจ้งตำแหน่งงาน
แล้วข้างนอกนี่เรียงยาวไปถึง
ตำแหน่งงานว่างและ
ถนนเลยนะครับ
ได้มีการมารับสมัครงานและ
ผมไม่มั่นใจว่าถ้ามาต่อ
สัมภาษณ์ในวันนี้
เนี่ยจะได้เข้าถึงหรือเปล่าแต่ว่าตำแหน่งงานก็มี
บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว
ให้กับ คนว่างงานมาก นี่ก็เป็นความพยายามของท่านจัดหางานนะครับ ในการหางานรวมทั้งผู้ประกอบการต่างๆ ทั้ง สามสิบ แห่งที่เข้ามาช่วย ก็หวังว่าวันนี้คงจะได้ผ่อนคลายสถานะการตกงานของพี่น้องประชาชนจังหวัดภูเก็ต ตำแหน่งที่ก็ที่อยากได้ก็คือตรงกับความรู้ความถนัดของตนเองนะครับ อย่างน้อยที่สุด แม้ว่าจะไม่ตรงอะไรเลย ก็ไม่อยากให้ทุกคนเลือกงานมากเกินไป เนื่องจากว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่มีงานทำดีกว่า ส่วนอนาคตถ้ามันพัฒนามากยิ่งขึ้น มีการแง้มเปิดเมืองมากยิ่งขึ้น ก็ค่อยๆพิจารณากันไป ต้องขอบคุณผู้ประกอบการต่างๆ ทั้ง สามสิบ แห่ง ต้องขอบคุณท่านจัดหางานจริงๆ ที่ทำให้เกิดการจัดงานในวันนี้ได้ ก็คิดว่าพี่น้องประชาชนคงจะได้รับความสะดวกสบาย หรืออย่างน้อยก็มีงานทำมีรายได้ในการจุนเจือครอบครัวในสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองแบบนี้ ท่านที่ได้เข้าทำงานแล้ว ผมก็อยากให้ท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ไว้วางใจต่อผู้ประกอบการนายจ้างที่เลือกท่านเข้ามาทำงาน ท่านที่อยู่ในงานแล้วก็นั่งหน้าตั้งตาทำงานนะครับ จะเห็นว่าคนจำนวนมากอยู่ในภาวะความลำบาก ท่านอยู่ในสถานะที่ดีกว่า ก็รักษาสถานะที่ดีของท่านต่อไป ก็ขอขอบคุณอีกครั้ง ขอขอบคุณการจัดงาน การจัดบูธ การให้ข้อความคิดเห็นความรู้ทางกฎหมายแรงงานสิทธิผู้ประกันตน ก็หวังว่าการจัดงานครั้งนี้คงประสบความสำเร็จวัตถุประสงค์ตามที่เจตนารมณ์ไว้ทุกประการ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานวันนัดพบแรงงาน Phuket Job Fair สองพันยี่สิบ ณ บัดนี้ครับ
ดิฉันอุทัยวรรณจีนหนูค่ะ
ครับวันนี้มาทำอะไรครับ
เอ่อมาสมัครงานค่ะ
อ๋อแล้วปกติตอนนี้ทำอะไรอยู่
โอ้ตอนนี้ตกงานอยู่ค่ะ
ตกมานานหรือยังเอ่ย
ตกมาประมาณสามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนแล้วแล้วช่วงที่ผ่านมานี่ค่อนข้างลำบากไหมชีวิต
ค่ะ ก็ <laughs> ลำบากนิดนึงค่ะ
มีภาระอะไรอยู่บ้างตอนนี้
อืมเช่าบ้านค่ะเช่าบ้าน
เช่าบ้านมีผ่อนอะไรไหมผ่อนรถผ่อนอะไรไหม
มีผ่อนรถผ่อน
ก็ค่าใช้จ่ายตัวเอง
นิดหน่อย ค่ะ
วันนี้มาสมัครอะไรเอ่ย
สมัครพนักงานฝ่ายขายค่ะ
ไหนสมัครตำแหน่งเดียวแล้ววันนี้
หลายตำแหน่ง
อ๋อ ถ้าถ้าได้อะไรก็เอาใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้เอาหมด <laughs> ถ้าได้อะไรก็เอา
ไม่ไม่ทราบอยู่แถวไหนครับบ้าน
ค่ะ บ้านอยู่แถวในเมืองค่ะ
อ๋ออยู่ในเมือง
ค่ะ
มีเพื่อนมาสมัครด้วยกันไหม
มาคนเดียวเลยค่ะ
มาคนเดียวเลยมีความคาดหวังไหมวันนี้ว่าจะได้งาน
มีความคาดหวังว่าจะได้ค่ะ
กี่ตำแหน่งแล้วที่สมัครวันนี้
สามตำแหน่ง
ตามตำแหน่งแล้วคิดว่าคงได้สักหนึ่งตำแหน่งนะ
ค่ะ ได้สักตำแหน่งหนึ่ง
แล้วสุดท้ายจะฝากอะไรบ้างเพื่อนๆที่ยังตกงานที่ไม่มีงานทำหรือที่ยังถูกพักงาน
เอ่อ อยากฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ เพราะว่า เอ่อ สถานการณ์ตอนนี้ก็ย่ำแย่อยู่ เศรษฐกิจอะไรก็ไม่ค่อยดีค่ะ อยากให้แบบ เอ่อ มีกำลังใจสู้ๆต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้ที่มีการนัดพบแรงงานนี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีรู้สึกว่า อ่ามีความรู้สึกดีขึ้นไหมฮะ
ค่ะ
ครับอยากให้มีการจัดอย่างนี้บ่อยๆไหม
อยากให้มีการจัดอย่างนี้ ให้แบบ แบบให้มีงานเยอะกว่านี้
ถ้าว่ายังมีช่องทางที่สมัครทางออนไลน์ได้ด้วยหลังจากวันนี้ไปนะยังไงก็ฝากไปแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับลองไปดูนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ให้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันทิตาภาชินโสพลทรัพย์นะคะ เป็นผู้เข้ารับฝึกการอบรมหลักสูตร เอ่อ ตัดผมบุ เอ่อ ตัดผมบุรุษ
ที่ไหนครับ
สอง สองร้อยแปดสิบ ชั่วโมงที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบเอ็ด ภูเก็ตค่ะ การมาเรียน เอ่อ ที่นี่นะคะ ก็ทำให้เราจากที่เราไม่เคยตัดผมมาเลย ก็ทำให้เรามีความรู้ มีความสามารถในการตัดผมชายได้ และสามารถไปประกอบอาชีพได้จริง ซึ่งใช้เวลาเรียนก็ไม่เยอะค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างอาชีพที่ที่ดีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรในการเรียนค่ะ แล้วก็ เอ่อ เรียนแล้วก็ได้ไปออกหน่วยบริการประชาชน
สูตรที่เรียนนี่เรียนวันอะไรบ้างฮะ
เรียนวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งของ
เป็น
เอ่อ แล้วก็มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ปกติเหมือนวันราชการเลยค่ะ แล้วก
ใช้เวลาเรียนเท่าไหร่กี่วัน
็ อะไรนะคะ
ใช้เวลาเรียนเท่าไหร่
ใช้เวลาเรียนประมาณสองเดือนค่ะ แล้วฝึกงานอีกหนึ่งเดือนนะคะ เอ่อ เหมือนอย่างวันนี้ค่ะ เราได้มาให้บริการสำหรับผู้ที่มางานของกรมแรงงานนะคะ ก็หลังจากนี้เราเรียนจบเราก็สามารถไปประกอบอาชีพได้นะคะ ก็จึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนที่ว่างงานหรือว่าอยากที่จะหาอาชีพใหม่ๆ เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วหรือว่าไปสามารถไปประกอบอาชีพได้ ขอเชิญให้มาสมัครเรียนที่
หลังหลักสูตรที่เราเรียนเนี่ยการตัดผมเนี่ยเรามี หลายทรงไหมหรืออะไรหรือว่ามี
คืออันนี้มันเป็นพื้นฐานค่ะ แล้วเราสามารถไปต่อยอดเป็นวินเทจได้หรือว่าทรงอื่นๆได้ ตอนนี้เราเรียนพื้นฐาน เพราะว่าเวลาเรียนเราสองเดือนเราก็จะได้ทรงพื้นฐานไปก่อน แล้วเอ่อต่อไปในวันข้างหน้าจะมีการเปิดหลักสูตรวินเทจเป็นการต่อยอดและพัฒนาฝีมือของเรา ขึ้นไปได้อีกนะคะ
จะฝากอะไรถึงเพื่อนๆคนที่ยังตกงานหรือคนที่มีงานแล้วแต่สนใจในด้านนี้เพื่อไปทำอาชีพเสริม
ค่ะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ สามารถไปสมัคร หรือว่าติดตามข่าวสารได้จากเพจสพลยี่สิบเอ็ดภูเก็ตค่ะ มันมีหลายอย่างนะคะ ให้เรียนมีทั้งทำอาหารตัดผมตัดเย็บ หรือว่าเป็นช่างต่างๆ สามารถเข้าไปติดตาม ข่าวสารได้ที่ในเพจค่ะ เอ่อ ขอบคุณค่ะ